สวัสดีครับ พามาชม เจ้าตัว Honda Lead หนึ่งสองห้า แบบเต็มคันนะ ก็สำหรับความคิดเห็นส่วนตัวของผมก็ผิด ถูกขออภัยนะครับ เต็มๆก็ประมาณนี้คงได้เห็นกัน พอละ เยอะแล้วนะครับ ไฟหน้าเป็น แอล อี ดี ตรงนี้ก็จะมีไฟหรี่เป็น Daytime เปิดสวิตช์ปุ๊บยังไม่สตาร์ทเครื่องก็ไฟติดนะครับ ไฟติด ไฟเลี้ยวก็ยังเป็น แบบ หลอดไส้อยู่ การประกอบชุดสีก็ มาตรฐานนะครับ Honda ถ้าได้รื้อสักสองทีก็น่าจะก๊อบแก๊บนิดหน่อย แต่ตอนนี้ก็ยังแข็งแรงแน่นอยู่ โดยรวม นะ สำหรับท่านั่งก็ถ้าใครกังวลว่าคนตัวสูงจะติดนะฮะ handle เนี่ย ยกสูงขึ้นมาพอสมควร คือเวลานั่งเหมือนกับแนวแนว ขนานฮะ ไม่ต้องก้ม คือ handle จะยกขึ้นมาทำให้ขับสบาย เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเวลาเลี้ยวฮะ สังเกตว่าเข่าเข่าเรามันจะไม่ติดหรอกครับ มันจะอยู่ประมาณนี้ เข่าเราจะอยู่ช่วงนี้ เพราะว่าอย่างของผมเนี่ยสูงประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเกือบ ก็ ไม่ติดนะฮะ เตือนไว้เลยว่า ใครที่ขับรถล้อสิบสองใหม่ๆ แล้วยิ่งข้างหลังเป็นล้อสิบนิ้วนะฮะ จะให้ความรู้สึกว่ามันเลี้ยวแล้วมันเลี้ยวแล้วไปเลยฮะ เลี้ยวแล้วมันรู้สึกว่ามันไปเร็วมาก เวลาซอกแซกอะไรเงี้ย ใครขับใหม่ๆก็ระมัดระวังด้วยนะครับ อย่าง ผมเองก็ เหวอไปสองครั้งตอนออกมาใหม่ๆ จังหวะเวลาเลี้ยวปุ๊บเนี่ยมันจะไวเลยฮะ รู้สึกว่าไวแล้วก็ แป๊บหนึ่งก็จะชินแล้วฮะ ใช้เวลาอยู่ สักประมาณ สองสาม โลก็ชิน ในการขับขี่ อ่ะ เรามาดูสเปคยางหน้า ก็ เป็นได้มาเป็น ไอ อาร์ ซี นะฮะ รุ่น Urban Master ขนาดล้อหน้าก็ สิบสอง นิ้ว ที่ เก้าสิบ เก้าสิบ คูณ สิบสอง ทับ สิบสอง นะครับ ตัวล้อหลังก็รุ่นเดียวกันนะฮะ Urban Master แต่เป็นล้อ สิบ นิ้วนะฮะ อยู่ที่ หนึ่งร้อยทับเก้าสิบ สิบ นิ้ว แผ่นการร่อนท่อเป็นสีบรอนซ์เงิน ท่อเล็กๆ ที่ชอบก็ตรงนี้ด้วยครับ ด้ามมันสูงดี บิดง่ายเวลาเรา service ถ่ายน้ำมันเครื่อง ทั่วไปไม่มีอะไรมาก การเปิดเบาะก็เหมือนกันนะ ใครที่เคยใช้รถ ก็จะมีน้ำมัน น้ำมันก็เปิดแล้วมันจะสไลด์ออกข้าง เดี๋ยว test ให้ดูฮะ กด กดปุ๊บมันจะสไลด์ออกข้าง นะฮะ แล้วปิดก็ยกกลับมาเป็นแบบกระแทกข้าง แค่นี้กดแก๊ก เปิดเบาะก็กดเปิดได้เลย อ่ะ มาดูข้างใน U-box อลังการมาก ฟืดหมวกกันน็อกเต็มใบสองใบได้ ข้างหลังก็จะมีตรงนี้ไม่เว้า <coughs> นะแต่ก็ตรงนี้เว้าใส่หมวกกันน็อกสองใบเต็มได้เลย ใหญ่ มาตรฐานตัวนี้ยังอยู่ที่ยูโรสี่นะฮะ เป็นตัวยูโรสี่ แล้วก็อัตรากินน้ำมันเคลมอยู่ ห้าสิบกิโลเมตรต่อลิตร ตรงที่ชอบก็ตรงนี้ด้วย coolant นะฮะ มีให้ดูอยู่ตรงนี้ อย่างเป็นรุ่นคลิกร้อยยี่สิบห้าก็จะอยู่ข้างล่าง แล้วมันก็จะเลอะ เลอะแล้วก็จะมองไม่เห็นแล้วก็จะเหลือง แต่น่าเสียดายไม่มีไฟใต้ U-box ให้ ถ้ามีไฟมาส่องสว่างแล้ว U-box ก็ดีครับ rack ท้ายมีรูสี่รูเพื่อให้ยึดกับกล่อง ยึดฐานกล่องได้ <coughs> นะฮะสายบรรทุกสาย ทัวริงชอบนะครับ แล้วก็ยังมีตรงนี้ทำให้มีมิติคือเอาไว้รัดของไว้จับได้นะครับ ออกแบบมาได้สวยดี ใครที่ไม่เคยขับรถที่ล้อสิบนิ้ว <laughs> ล้อเล็กๆก็แรกๆต้องระมัดระวังนะครับ แต่ให้ความรู้สึก feeling เนี่ยคือขับแล้วรู้สึกว่าเหมือนเราหลับขับรถป๊อป แต่มันพุ่งฮะ มันพุ่ง พุ่งแบบรู้เรื่องเลย เพราะว่าเครื่อง อี เอส พี เนี่ย ตัวนี้ก็มันจะถึงแม้จะไม่เป็น อี เอส พี Plus เรื่องเป็น Enhanced Smart Power ก็คือเทคโนโลยีลดแรงเสียดทานนะครับ ลองค้นดูฮะว่ามันแปลว่าอะไร ส่วนห้องสายพาน เดี๋ยวเรามาดูคลิปต่อไป ตัวนี้ อืมก็โอเคนะครับ แต่ที่น่าสังเกตคือโช้ค ใครใส่จะใส่โช้คแต่งนี่ลำบากแน่ครับ ตรงนี้ติด ติดไปหมดเลยฮะ ซับแท้งไม่น่าจะใส่ได้ด้วย มีช่องว่างนิดเดียวนะครับ นอกจาก เขาจะใช้ sub tank ข้างล่าง อาจจะมีแบบ ผู้ผลิตออก sub tank ข้างล่างมานะฮะแต่อย่างนั้นก็สวยดี จะได้โชว์ sub tank เห็นเห็น งานประกอบดูดีฮะชอบตรงอ่าตรงนี้ด้วยฮะตัวแผ่นเพจก็ ไม่ใช่เป็นสติ๊กเกอร์นะมันก็จะเป็นแบบเป็น โลหะเงาๆฮะเป็นแป้นเพจ ใช้สัมติดตัวสองหน้าติดเอา โช้คหน้า ผมขับมาแรกๆอาจจะยังไม่ชินรู้สึกว่ามันจะ อืม แข็งไปนิดนึงแต่ก็ไม่ได้มากมายนะฮะอาจจะไม่เคยชินก็ได้ กระบอกโช้คหน้าเปลี่ยนทรงนะไม่เหมือนสกูปปี้นะ สังเกตตัวมันจะเป็นแท่งสี่เหลี่ยมแบบนี้เลย ตรง ด้านล่าง ปั๊มเบรกก็ตัวเดียวกับสกูปปี้ แต่ว่าขาคาลิเปอร์ยึดหู โช้คไม่เหมือน นะครับ เบรกเป็นแบบ combine brake ต้องกำซ้าย ถึงจะสตาร์ทติด เป็นแบบ combine brake ชุด combine brake จะซ่อนอยู่ด้านนี้ข้างในนี้ ต้องแกะออกมา แบตเตอรี่อยู่ในนี้นะฮะด้านหน้า ที่ชอบเลยคือชิ้นนี้ที่เป็นโครเมียมนะฮะ เพิ่มความหรูหราค่อนข้างเงา ค่อนข้างเงาเลยทีเดียว นะครับ เสียงเครื่อง ผมว่าเงียบนะ มันจะถ้าอย่างคลิกร้อยยี่สิบห้าเนี่ยที่ใช้เครื่องยนต์ร้อยยี่สิบห้าซีซีแต่บล็อกเนี้ยเครื่องคล้ายๆเงี้ย ผมว่าจะมีเสียงท่อที่มันดังกว่านี้แล้วก็เสียงคล้ายๆกรองอากาศเสียงรอบเดินเบามันจะก๊อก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 แต่อันนี้ผมว่ามันจะเงียบเลยฮะเดี๋ยวผมลอง test ให้ดู เปิดมาปุ๊บเห็นไมค์ก็จะกวาด กำอ๋อผมต้องกำซ้ายแล้วสตาร์ท เพราะกำขวาไม่ได้ นะครับเอาขาตั้งขึ้นด้วย ขออนุญาตกำซ้ายแล้วกดสตาร์ทนะครับ อ่าเสียงเครื่องผมว่าค่อนข้างเงียบ แต่คันที่ได้มาผมว่ารอบเดินเบาผมมันเบาไปหน่อยสังเกตกระจกสั่นมาก แต่ตอนขับไม่รู้สึกนะไม่รู้สึกว่าปวดแขนปวดอะไรนะไม่รู้สึกสั่นหรอกครับ แค่รู้สึกว่ารอบมันเดินเบา เสียงเครื่องเงียบไปฮะ เงียบกว่าสกูปปี้ด้วยซ้ำ สกูปปี้ไออย่างที่บ้านผมใช้ก็ยัง ผมว่าตัวนี้เงียบกว่า นะฮะ ถ้ามีอะไรก็สอบถามเพิ่มเติมนะครับ ขอบคุณที่ติดตามกลุ่ม เดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้าเกี่ยวกับเรื่อง สายพานนะครับ ระบบส่งกำลัง ขอบคุณครับ